สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูขนิษฐาขำบางเลนนะคะหรือว่าคุณครูนี้นะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสสองสองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะหรือว่าสังคมมสอง คุณหน้าค่าตาอยู่แล้วรู้จักกันอยู่แล้วนะคะวันนี้เป็นการแนะนำรายวิชานะคะ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะเรียนในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นะคะอันดับแรกค่ะ รหัสวิชานะคะจะใช้สสองสองหนึ่งศูนย์หนึ่งชื่อวิชาคือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะภาคเรียนที่หนึ่งเราจะเรียนทั้งหมด ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติคือ หกสิบ ชั่วโมงต่อภาคเรียนนะคะหรือว่า สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์จำนวนหน่วยกิตคือ หนึ่งจุดห้า หน่วยกิตค่ะสัดส่วนคะแนนจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะคือคะแนนระหว่างเรียนแล้วก็คะแนนปลายภาคเรียนในอัตรา หกสิบ ต่อ สี่สิบ หกสิบ คะแนนจะแบ่งออกเป็นสามส่วนคร่าวๆนะคะส่วนที่หนึ่งคือการสอบกลางภาคเรียนนะคะหรือสอบมิดเทอม ยี่สิบ คะแนนค่ะแล้วก็จะแบ่งออกเป็นคะแนนเก็บอีกสองส่วนนะคะส่วนที่หนึ่ง สิบห้า คะแนนนะคะจะให้ในชั่วโมงจริยะนะคะหรือว่าพระอาจารย์จักรีนะคะจะเป็นครูพระช่วยสอนในระดับชั้นมสองนะคะแล้วอีก ยี่สิบห้า คะแนนนะคะก็มาจากครูขนิษฐานะคะเก็บจากอะไรบ้างเก็บจากสมุดค่ะใบงานค่ะแบบฝึกหัดค่ะพฤติกรรมการร่วมกิจกรรมต่างๆแล้วก็การเข้าเรียนนะคะตรงนี้ค่ะและ สี่สิบ คะแนนตรงนี้มาจากการสอบวัดความรู้ปลายภาคเรียนนะคะ สี่สิบ คะแนนค่ะรวมกันเป็น หนึ่งร้อย คะแนนตัดออกมาเป็นเกรดของภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ อ่านะคะภาคเรียนที่หนึ่งนะคะเราจะเรียนกันหลักๆสามสาระการเรียนรู้นะคะสาระที่หนึ่งค่ะศาสนาศีลธรรมจริยธรรมนะคะนักเรียนก็จะเรียกสั้นๆว่าพระพุทธศาสนาแต่จริงๆแล้วคือศาสนาต่างๆที่มีในประเทศไทยนะคะผู้สอนหลักเลยก็คือพระอาจารย์จักรีนะคะแต่ถ้า ท่านติดกิจนิมนต์ใดๆครูขนิษฐาก็จะเป็นคนที่ช่วยสอนอยู่แล้วนะคะเป็นคนสอนอยู่แล้วเนาะแล้วก็ครูขนิษฐาจะดูในด้านการปฏิบัติต้นของนักเรียนนะคะแล้วก็ในส่วนที่เป็นของศาสนาเปรียบเทียบนะคะ ต่อมา สาระที่สองค่ะ หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตนะคะ อันนี้ก็เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในสังคมต่างๆนะคะ ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดีนะคะ แล้วก็รู้เท่าทันสถานการณ์เหตุการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันนะคะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องง่ายค่ะ ไม่ยากนะคะ สาระที่สามค่ะ เศรษฐศาสตร์ค่ะ ว่าด้วยเรื่องการบริหารจัดการทรัพยากรนะคะ การกิน การอยู่ การใช้ การบริโภค รวมไปถึงในอนาคต ถ้าเราเป็นผู้ผลิต จะทำตนอย่างไร จึงจะ มีคุณภาพที่สุดนะคะ นี่ก็คือ สาม เนื้อหาสาระหลักๆที่เราจะเรียนกันในภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ครูมีงานคร่าวๆ อย่าเพิ่งคิด อย่าเพิ่งท้อค่ะ ว่ามันจะยาก ไม่มีอะไรยากเกินไปนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะครูนี้ฝากใบงานง่ายๆค่ะ เกี่ยวกับตัวนักเรียนเอง พูดง่ายๆส่องกระจกแล้วถามตัวเองนะคะ ใบงานชื่อว่ารู้ตัวรู้ตนสู่พลเมืองที่ดีของสังคมนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนศึกษาและเรียนรู้ว่านักเรียนมีข้อดีข้อเสียอย่างไรแล้วบันทึกลงในตารางแบบที่ครูนี้ทำในตัวอย่างนี้ให้ดูนะคะ ฝั่งหนึ่งคือข้อดีของตัวนักเรียนเอง อีกฝั่งหนึ่งคือข้อเสียของนักเรียนเองนะคะ และในด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนสรุปว่า ในอนาคต นักเรียนจะเป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคมได้อย่างไร เขียนคร่าวๆนะคะ เขียนเสร็จอย่าลืมค่ะ อ่านด้วยว่านักเรียนเข้าใจหรือเปล่านะคะ และด้านล่างสุดค่ะ เขียนชื่อ นามสกุล ชั้น ถ้าเลขที่ยังไม่ทราบหรือไม่แน่นอน ยังไม่ต้องเขียนก็ได้ เมื่อทำใบงานใบนี้เสร็จแล้ว ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายภาพแล้วลงในกลุ่มไลน์ของแต่ละห้องเรียนนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำงานตั้งใจคิด พิจารณาก่อนนะคะ ตั้งใจในการทำงานให้มากที่สุดนะคะ เพราะงานทุกชิ้นทุกอย่างบ่งบอกถึงความเป็นตัวของนักเรียน นักเรียนตั้งใจทำงาน ครูนี้รอตรวจงานอย่างตั้งใจนะคะ คุณครูรอตรวจงานอยู่นะ เอาละ ค่ะนี่ก็จะเป็นนะคะส่วนหนึ่งของวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะคุณครูก็อยากฝากไว้ว่าให้นักเรียนนะคะรู้จักป้องกันตัวเองนะคะสถานการณ์แบบนี้เราก็จะเจอกันผ่านคลิปวิดีโอแล้วก็ใบงานต่างๆที่คุณครูให้นะคะเพราะว่าสถานการณ์ยังไม่ปกติถ้าสถานการณ์ปกติเราจะกลับมาเจอกันนะคะช่วงนี้ก็อยากให้นักเรียนดูแลตนเองด้วยนะคะเนื่องจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือเจ้าโควิด สิบเก้า นะคะแพร่ระบาดอยู่นะคะถ้าออกไปนอกบ้านหรือถ้าในบ้านมี ผู้คนอยู่มากมายนะคะ ให้นักเรียนสวมแมสหรือหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ เมื่อได้ไปสัมผัสสิ่งต่างๆ หรือบุคคลอื่นๆนะคะ หรือว่าถ้าเป็นนอกบ้านล้างมือคงลำบากพกสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์จะสามารถ ฆ่าเชื้อต่างๆได้ด้วย อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้เจอกันผ่านโลกออนไลน์ไปก่อนนะคะ อดใจนิดนึงเดี๋ยวเราได้เจอกันตัวเป็นๆแน่นอนนะคะ อย่าลืมค่ะ อยู่บ้านทบทวนบทเรียน ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ ระวังตัวจากโรคโควิด สิบเก้า เปิดภาคเรียนเราเจอกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูนิฝากไว้เท่านี้ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย